ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ในห้องนะ อยู่ในตัวเมืองภูเก็ตเลย อยากจะบอกว่าวันนี้นะจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวเมืองเก่ากัน แล้วคือวันนี้นะเราจะพิเศษตรงที่เราแอบเช่าชุดไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะตามรอยไปเดินเล่นในภูเก็ต เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่ามันจะเป็นยังไง ตามมาเลย โรงแรมอ่ะเขามีรถมารับด้วยนะ นี่ดูนะ เราก็จะไปรถนี้เลย รถลาตี แบบนี้เลย นะคันนี้เลยนั่งไปที่ตัว old town ในตัวเมืองนะครับ นี่นะครับเรากำลังอยู่บนรถนะครับ เรากำลังไปรับพี่ต้าแล้วก็พี่แพรวนะครับ วันนี้เราจะแต่งชุดนักเรียนกันใช่ไหมพี่ผัก
ใช่ วันนี้จะถึงชุดนักเรียนแต่ไม่รู้ว่าจะมีไซส์ผัก แต่ไม่รู้ว่าจะมีไซส์ผักหรือเปล่านะ
ลุ้นมากนะครับ ว่าจะมีไซส์นางไหมพี่ใส่ไซส์อะไรอ่ะ
ไซส์ที่ใหญ่ที่สุดไซส์ที่ใหญ่ที่สุดทรงยุโรปอ่ะ จะขาหมูไหมคะ
ฟาดทีหักคอ
ไปลงตรงแยกอะไรนะ
ปากซอยลุมพินี
ปัก เอาตรงนั้นเลยเราต้องไปร้านบ้าบาก่อน
อ๋อไปบ้าบาไปบ้าบาเลย
เย้เรารถ
วันนี้ไปเที่ยวเมืองเก่า
ใช่ครับ เราอยู่ในรถนะครับ เรากำลังจะไปที่ร้าน
บ้าบาเราจะไปหาชุดอะไรดีชุดอะไรดี
ชุดนักเรียนครับเกริ่นไว้แล้ว
มาภูเก็ตต้องใส่ชุดนักเรียนแบบคนจีนเนาะ
ใช่ครับเหมือนพีพีบิวกิน
โอเค
เดี๋ยวไปดูมีชุดจีนชุดไทยมีชุดงิ้ว
เป็น อาจจะ
มีงิ้ว เราต้องใส่ชุดงิ้วไหมคะ
เอาชุดนิ้วเลยเหรอครับ ชุดนักเรียน
สวยจริงๆ ดูชื่อแต่ละชื่อด้วย
ชื่ออะไรปะ สวยจริง
สวยจริงๆใช่สวยจริงๆ
น่ารักจัง อุ้ย เป็นของครู
ครูก็มี
แบบแนวผู้ชาย
โอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารัก ได้ชุดแล้วนะครับพี่ต้า <laughs> เป็นไงบ้างพี่
นักเรียนหญิง
เก๋ๆนะครับครูนี่ก็พีพีมาเอง
หมุนรอบตัวหมุนรอบตัว
หมุนนิดนึง
หมุนได้ค่ะน้องมารุโกะ
<laughs> ชอบ
และแล้วชุดนักเรียนก็ไม่มีใส่เราก็เลยได้ชุดย่าหยา
ยาหย่านะครับประมาณนี้เลยเฮ้ยแต่มันพอดีมากเลยคือชุดใส่ออกมาคือโอเคมากเลยแล้วคือแบบกางเกงแบบนักเรียนอะไรนะนักเรียนโรงเรียนเอกชนน่ะสีน้ำเงิน
เออใช่ใช่
พี่มีกี่สีครับ เอาสีน้ำเงินอย่างเดียวโอเคได้ประมาณนี้
และนั่นก็คือเป็นนักเรียนหญิงที่มาพร้อมกัน
ค่อยๆย่อด้วย
นี่เรามาเดินที่ภูเก็ตกันนะครับในวันที่ฝนตกเนี่ยนะครับ แล้วเราก็ใส่ชุดนักเรียนแบบนี้นะครับในการที่แบบมาเดินเล่นแล้วทุกคนก็จะมองเราเพราะคนจีนคือฮิตมากนะการใส่ชุดนักเรียนแล้วก็ มาแบบเดินเล่นในภูเก็ตเมืองเก่าแบบนี้ <laughs> ใครอยากจะทำตามก็มาได้นะมันก็คิวๆดีนะทุกคน โอ้
ครอบเอ้ยเดี๋ยว
นี่
นี่ค่ะไข่ออกมาเป็นไข่เลย
คือด้านในอ่ะคือสวยมากนะครับ ใครที่แบบชอบความเป็นแบบดอกไม้แบบ แห้งๆนะครับ แต่ได้ feel เหมือนเสมือนแบบของจริงเลยอ่ะ ดูสิ สวยมากเลย ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ก็จะมีชั้นให้นั่งนะครับ เป็น ทุกอย่างเต็มไปด้วยดอกไม้นะครับ แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก สิมุมแบบเวอร์วังอลังการให้ถ่ายรูป โอเค เราเข้ามาที่ร้านแล้วนะครับแล้วอาหารเราก็สั่งมาเต็มเลยนะครับ
เยอะมาก
นี่อันนี้พี่ต้านะครับเดี๋ยวให้พี่ต้าแนะนำตัวนิดนึงก่อน
ครับต้าภูเก็ตไลฟ์สไตล์ครับ
นะครับเดี๋ยวขอยืนนิดนึงเมื่อกี้แอบเห็นวันนี้เราเช่าเอาชุดนักเรียนมาใส่กันด้วยนะ
นี่
นี่
นักเรียนหญิง
ยังไงไปหมุนนิด
นักเรียนหญิงท่าน
หมุนได้ไหม
นึงหมุน
หนึ่ง
หมุนยังไงหมุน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 
ไม่ได้ โอเค
หมุน
โอเคเอาเท่าที่ได้แต่ร้านเนี่ยเป็นร้านใหม่ใช่ไหมครับร้านนี้ที่เราเข้ากันมา
ใช่คือร้านคอระฆังครับ
ใช่ครับโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโอ้โหอลังการมากแล้วดอกไม้คือเยอะมากอ่ะ
อลังมากดอกไม้ ล้านกว่าดอกเรียกว่าร้านที่ดอกไม้เยอะที่สุดแล้วตอนนี้ครับนี่
ใช่นะครับแล้วอาหารคือเป็นสไตล์แบบว่าอาหารใต้แบบภูเก็ตแท้ๆเลย
แท้ๆเลยขนมจีนแกงปูนี่เดี๋ยวตักปูให้ดูแบบ
ใช่ครับเดี๋ยวให้ดูปูนิดนึง
เน้นๆแบบนี้เลยโอ้โห
อ้าวน่ากินมากอ่ะ
มือสั่นเพราะ
เพราะว่าอยากให้เห็นปูเด้งๆ
<laughs> ปูยังไม่ตาย
นึกว่าพ่อหิว
นึกว่าเพราะหิวซะอีก
ปูเน้นเน้นเน้นมาก
โอ้ยน่ากินมากอ่ะ
โอ้โห
โอ้คำนี้นี่คือแบบขั้นสุดอ่ะ นี่นะครับ
โอ้โหปูเน้นเน้นมาก
ดูปูแบบเน้นๆนะครับเน้นมากอ่ะเข้าเลยแล้วกัน
แม่
เนื้อปูคือแบบสดมากแล้วตัวน้ำแกงคือแบบหอมกลิ่นกะทิแล้วก็แบบโอ้โหเครื่องแกงเนี่ยฟุ้งมากเลย
อันนี้หอมกลิ่นกะทิอันนี้กลิ่นกะ กลิ่นกะเทย ผักเหมียงต้มกะทินะครับแล้วก็มีกุ้งตัวโตๆแบบนี้เลย
โอ้โหดูสิดูกุ้ง่
นี จะมีผัดผักเหมียงผัดไข่กุ้งเสียบ
สังเกตว่าภาคใต้ก็จะมีแบบว่าอาหารตัวเนี้ยที่วางบนโต๊ะอาหารตลอด
ใช่ใครมาก็ต้องสั่งครับอันนี้หมูผัดกะปิ
หมูผัดกะปิ
ไม่ใช่ค่ะหมูคั่วเคยเค็ม
เคย เอาหมูคั่วเคยเค็มต้มข่าไก่
หมู
ต้มข่าไก
ต้มข่าไก่
่ จ้า
แล้วก็อันนี้คือ
แล้วก็หมู
หมู
หมูคั่วเกลือ
หมูคั่วหมูคั่ว
เกลือ
เกลือ
หมูคั่วนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเซตสำรับที่แบบว่าอลังการมากๆนะครับ
ใช
แต่ตอนนี้เราอยากดูน้องต้าโชว์
่
skill การกินลูกชิ้นปลา
อุ้
ขอแบบ
แบบ
ย
เน้นๆ
เน้นๆคำเดียวหมดได้ไหมคะลูกนี้
เอาจริงเหรอครับพี่แพรว
ไหวไหม
นี่เดี๋ยวดูให้ดูเด้ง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 
หุยลูกชิ้นปลาเขาแบบเด้งมาก
อุ้ยปลาแบบยังไม่ตายเลยอ่ะ
เข้าทั้งลูกเลยไหวไหม
100% หรือเปล่า
น่าจะต้องกัดหลายคำเลยฮะ
คำเดียวก็น่าจะหมดนะครับดูจากทรงแล้วน่าจะพอดีคำ
กลืนน้ำลายก่อนฮึบ
<laughs> อุ้ยเข้าได้พอดีเลยอ่ะดังกรึบเป็นไงเป็นไงครับมันเป็นไงครับเนื้อ texture ของตัวลูกชิ้นเป็นไงบ้าง รสชาติเป็นไง
เด้งมากแล้วก็คือเป็นปลารัวใช่
เด้งเลยเหรอ โอ้ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
เด็ดแซ่บมาก
เผ็ดไหมเผ็ดไหมกำลังดีหรือว่าแบบ
กำลังดีครับ
เผ็ดโดดเปรี้ยวไหม
กำลังดีเลยคือไม่ได้เผ็ดโดดไม่ได้อะไรเลยคือแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดที่จิ้มกับอันเนี้ยกำลังดีปอมลองชิมนะแล้วพอกัดเข้าไปอ่ะ พอกัดอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วมันจะเด้งสู้ขึ้นมาเลยอ่ะ
อุ้ยแต่ว่าแค่จิ้มลงไปอ่ะเนื้อลูกชิ้นเนี่ยมันแบบมีความแบบละมุนแล้วก็แบบลงแบบแน่นมากอ่ะ <laughs> ดูรู้เลยว่าเป็นเนื้อลูกชิ้นจริงๆอ่ะไม่ปลอมอ่ะเออ
จริงตอน เนื้อใช่ กัดปุ๊บแบบเนี้ยมันจะเด้งสู้ฟันขึ้นมา
เอาไปแล้วนะไปแล้วนะ อืม
เด้งสู้ฟันนี่หมายถึงลูกชิ้นหรืออะไรคะ
อืม โอ้
ลูกชิ้น หนูสู้อย่างอื่น
อย่างอื่นสู้ตาย
อร่อยมาก เนื้อลูกชิ้นคือดีแล้วก็แบบเด้งเนื้อปลา 100% แน่นอน
จริง
อ่ะกินเลยครับเริ่มจากหัว
โอ้โหเร็วมากเลย
<laughs> อู้
แล้วเคี้ยวได้จริง
ได้เนาะ โอเคเลย ประมาณนี้เนาะ ใครสนใจอยากจะมาร้านนี้ครับต้องมายังไงครับพี่
ก็ มาที่เมืองเก่าภูเก็ตถนนถลางได้เลยนะครับร้านจะอยู่ ถ้าเกิดจากวันเวก็คือก่อนถึงไฟแดงสังเกตทางขวามือจะเป็นร้านที่ดอกไม้เยอะๆเยอะ
ใต้ไฟแดง
แล้วก็เดินผ่านซอยอะไรนะที่บอกว่าซอย
ที่สุดละ อารมณ์นีครับ
มันเป็นอะไรเก่านะ
เป็น
นั่นแหละเดินผ่านมา
ซึ่งเคยอยู่เคยขาย
เพิ่งเคยทำงานอยู่
นิดนึง หรอ
ใช่เมื่อประมาณ100 กว่าปีที่แล้ว
โอเค ก็ตามมากันได้นะครับเดี๋ยวนี้ขอไปกินก่อนนะครับโอเค
ใช่
เราก็ได้มาแล้วนะร้านคอระฆังที่เขาเพิ่งเปิดใหม่นะครับเป็นยังไงกันบ้างเมื่อกี้เห็นอาหารเยอะแยะมากมายนะครับเราก็ได้เห็นแบบโอ้โห feel แบบสวยงามดอกไม้เต็มร้านเลยนะเขาบอกดอกไม้ยังมีเป็นร้านดอกนะฮะแล้วใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาร้านคอระฆังได้นะอยู่ในซอยถนนถลางใช่ถนนถลางแล้วก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองแล้วก็เช่าชุดนักเรียนแบบนี้ได้ที่ร้านบาบาภูเก็ตนะครับก็สามารถที่จะใส่ชุดนักเรียนแบบนี้แล้วก็มาเดินเล่นในถนนโบราณได้เลยนะครับโอเคแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบาย
Imm mhee.
อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ subscribe เลยครับรัวๆๆๆ